สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าเรียนสื่อมวลชน เนื่องจากสภาทนายความได้มีการตั้งคณะทำงานเพื่อคลี่คลายคดีของวัดพระบาทน้ำพุอย่างเป็นทางการในวันสองวันนี้ ดังนั้นเพื่อการทำงานของคณะทนายความเป็นเอกภาพในการดำเนินการของคณะทำงาน และเนื่องจากสุขภาพผมไม่แข็งแรง อาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางไปร่วมงานและร่วมประชุมกับคณะทำงานของสภาทนายความ ผมจึงได้ขออนุญาตกราบเรียนหลวงพ่อว่าขออนุญาตถอนตัวจากการเป็นทนายความของวัดในคดีนี้ หากสื่อมวลชนมีข้อสงสัยในการซักถามปัญหาเกี่ยวกับคดีของวัดโปรดสอบถามไปยังวัด หรือคณะทำงานของสภาทนายความชุดใหม่ 2-3 วันที่ผ่านมาผมทำหน้าที่ในฐานะเป็นทนายความของหลวงพ่ออลงกตและของวัดพระบาทน้ำพุก็ได้ทำหน้าที่ในส่วนนี้เต็มที่ตามข้อมูลและพยานหลักฐาน แต่ในอีกฐานะหนึ่งคือในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงพ่อก็มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยผ่านเพจนี้ไปถึงลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อทุกคน เข้าใจว่าหลายท่านคงติดตามข่าวประเด็นนี้อยู่แต่อยากให้ทุกท่าน ไม่ต้องกังวลใจในรูปของคดีเองผมเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติม ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราต้องพิจารณาอยู่ตลอดเวลาว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่มีความแน่นอนมียศเสริมยศมีลาภเสริมลาภมีนินทาย่อมมีสรรเสริญเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีอะไรเกินไปกว่าความเป็นจริง อย่าไปหวั่นไหวในความมั่นคงของความศรัทธาแต่ก็อย่าศรัทธาจนเกิดอคติเพราะรักโลภโกรธหลงจะเกิดเหตุเบอร์ที่พิจารณาถึงปัจจัยและเหตุผล เราต้องตั้งสติพิจารณาตามเหตุตามผลรับฟังทุกอย่างแล้วนำมาพิจารณาด้วยสติปัญญาและเหตุผลว่าสิ่งที่เราได้ยินมากับตาที่เราเห็นตลอดระยะเวลา30กว่าปีที่ผ่านมาของหลวงพ่อท่านเห็นเป็นเช่นไรดังนั้นสิ่งที่คนอื่นพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีจะเป็นการให้ร้ายหรือโจมตีเราต้องพิจารณาด้วยสติปัญญาตามที่หลวงพ่อเคยสอนอยู่เสมอ ส่วนเรื่องมีคนพยายามให้ร้ายป้ายสีหลวงพ่อด้วยการสร้างเพจและสร้างอวตารขึ้นมาโจมตีตรงนี้ลูกศิษย์ทุกท่านไม่ต้องกังวลใจครับผมพอจะรู้แล้วว่าเป็นใครและมีข้อมูลเพียงพอ ตอนนี้มันจึงมีเรื่องราวมากมายที่หลวงพ่อและผมกำลังเตรียมข้อมูลมอบให้กับทางราชการจึงไม่มีเวลาที่จะดำเนินการในเรื่องอื่นดังนั้นเมื่อทุกอย่างคลี่คลายลงสำหรับเพจปลอมเพจอวตารที่ตั้งขึ้นมาเพื่อกล่าวหาและใส่ร้ายหลวงพ่อผมรู้แล้วว่าเป็นใคร คงจะต้องมีการดำเนินการไปตามกฎหมายเร็วๆนี้